ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามร้อยสี่สิบสาม ฉ้อโกงประชาชน ย่อตัวบท วรรคหนึ่ง ถ้าการกระทำความผิดตามมาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด ได้กระทำด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จต่อประชาชน หรือด้วยการปกปิดความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้งแก่ประชาชน วรรคสอง ถ้าการกระทำความผิดดังกล่าวในวรรคแรกต้องด้วยลักษณะดังกล่าวในมาตรา สามร้อยสี่สิบสอง อนุมาตราหนึ่ง อนุมาตราใดด้วย ฎีกาสำคัญ การแสดงข้อความอันเป็นเท็จต่อประชาชนหมายถึง เจตนาแสดงข้อความหลอกลวงให้เผยแพร่ไปยังประชาชนทั่วไป ซึ่งการแสดงข้อความอันเป็นเท็จต่อประชาชนในความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสี่สิบสาม นั้น หาถือได้เอาจำนวนผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวงมากหรือน้อย เป็นหลักไม่ แต่ถือเอาเจตนาแสดงข้อความอันเป็นเท็จต่อประชาชนเป็นสำคัญจำเลยมีเจตนาหลอกลวงบุคคลทั่วไป โดยไม่จำกัดตัวผู้ถูกหลอกลวงว่าเป็นผู้ใด จำเลยมีเจตนาหลอกลวงทุกคนที่ทราบเรื่องแล้วมาสมัครงานกับจำเลยและพวก โดยไม่ได้มีเจตนาจะหลอกลวงเฉพาะผู้เสียหายบางคนที่จำเลยเป็นผู้ชักชวนให้ไปทำงานที่ประเทศอังกฤษเท่านั้น การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสี่สิบสามเป็นเรื่องฉ้อโกงด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จต่อประชาชน หรือโดยการปกปิดความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้งแก่ประชาชน คำว่าประชาชนไม่ได้มีคำจำกัดความในประมวลกฎหมายอาญา แต่ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานหมายถึงบรรดาพลเมือง คำว่าพลเมืองมีความหมายถึงชาวเมืองทั้งหลายโจทก์ฟ้องว่าจำเลยทั้งหกหลอกลวงโจทก์และประชาชนที่เป็นเจ้าหนี้ของจำเลยที่สี่ประมาณ สามสิบ คน จึงเป็นการหลอกลวงเฉพาะบุคคลที่เป็นเจ้าหนี้ของจำเลยที่สี่ซึ่งมีจำนวนมากเท่านั้น มิใช่เป็นการหลอกลวงประชาชนโดยทั่วๆไป ฟ้องดังกล่าวจึงไม่มีมูลความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสี่สิบสาม หลอกลวงผู้ที่มาเข้าโบสถ์ว่าจำเลยทั้งสองเป็นหุ้นส่วนในบริษัททอสามารถส่งคนงานไปทำงานต่างประเทศได้ แต่บุคคลเหล่านั้นต่างเป็นคนหมู่บ้านหรือท้องถิ่นเดียวกันนับถือศาสนาคริสต์ด้วยกัน ปฏิบัติศาสนกิจที่โบสถ์เดียวกัน จำเลยทั้งสองเป็นครูย่อมเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่บ้าน การโฆษณาต่อบุคคลหรือกลุ่มคนที่รู้จักจำเลยเป็นอย่างดี ย่อมไม่ใช่โฆษณาต่อบุคคลทั่วไปโดยไม่จำกัดว่าเป็นบุคคลใด จึงยังไม่เป็นการโฆษณาต่อประชาชน อันเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อย สี่สิบสาม จำเลยที่หนึ่งมิได้เป็นแพทย์และมิได้รับอนุญาตให้ประกอบโรคศิลป์จัดให้มีการโฆษณาว่าสามารถรักษาโรคหลายชนิดให้หายได้ ประชาชนหลงเชื่อให้พากันไปรับรักษาโรคต่างๆกับจำเลยที่หนึ่งวันละประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คนแต่ไม่หาย เพราะจำเลยที่หนึ่งไม่ได้รักษาโรคตามวิธีที่ถูกต้องในการรักษาดังกล่าว จำเลยคิดค่ารักษาคนละ ห้าสิบเก้า บาท ดังนี้การกระทำของจำเลยที่หนึ่งเป็นการแสดงข้อความอันเป็นเท็จต่อประชาชนและได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากการหลอกลวงจึงเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสี่สิบสาม การหลอกลวงอาจทำโดยการโฆษณาชักชวนเช่น จำเลยกับพวกได้ก่อตั้งบริษัทดอขึ้นและได้โฆษณาทางหนังสือพิมพ์ประกาศแพร่ข่าวชักชวนประชาชนว่าบริษัทดอเป็นบริษัทที่มั่นคงประกอบธุรกิจการค้าระหว่างประเทศต้องการรับสมัครพนักงานหรือบุคลากรเพิ่มหลายตำแหน่งและโฆษณาชักชวนให้บุคคลทั่วไปนำเงินมาลงทุนในธุรกิจรูปแบบใหม่ของบริษัทซึ่งให้ผลตอบแทนสูงซึ่งความจริงแล้วบริษัทดอไม่ได้ประกอบธุรกิจการค้าระหว่างประเทศและไม่ได้เป็นตัวแทนซื้อขายสินค้าที่ประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศฟิลิปปินส์เมื่อการลงข่าวประกาศทางหนังสือพิมพ์ก็เป็นความเท็จโดยทุจริตของบริษัทดอเป็นเหตุให้ผู้เสียหายที่สองที่ได้อ่านข่าวหลงเชื่อจึงไปติดต่อและมอบเงินให้จำเลยกับพวกการกระทำของจำเลยกับพวกสำหรับผู้เสียหายที่สองจึงเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน